สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอแพรวโหราพยากรณ์ค่ะนะคะ วันนี้มาสุ่ม random ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาจับกันสดๆเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะบอกอะไรสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ ฟีดนี้เริ่มมาเจอเราไม่ได้บังเอิญที่จะเจอกันแน่นอน ใครสายยานลูกหลานพญานาคนะคะ บอกเลยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันท่านอยากจะบอกอะไร อะไรนะคะ ก็ตามแต่ที่คุณเป็นคนที่ชอบเก็บเรื่องเก่าๆมาคิด คิดมากวนเวียนไปมานะคะ ให้หยุดได้แล้วนะคะ แล้วก็เร่งหมั่นทำบุญในช่วงนี้กอบโกยบุญให้มากนะคะ บอกเลย มีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต คนที่ไม่ใช่ออกไปนะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิต ดูดีมีระดับมีราคาดูแพงนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรเก่าๆโละได้โละทิ้งไปค่ะนะคะ เห็นคลิปนี้บอกเลย อย่าเลื่อนผ่านนะคะ ไม่ต้องกังวลหรือระแวงนะคะ เพราะคุณเคยเจ็บมานะคะ บอกเลย วันนี้คุณเตรียมรับสิ่งดีๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพความรัก แม่หมอบอกเลยว่า ทั้งคนหลักเข้ามา การเงินการงานสุขภาพ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบอกเลยว่าจะเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดยินยอมรับคำทำนายนะคะ อย่ามัวแต่คิดเรื่องเก่าๆ อย่ามัวแต่โทษตัวเองหรือว่าโทษใครก็ตามแต่วันนี้กลับมา หันมาดูแลตัวเอง เพราะว่าอะไร ไพ่ใบนี้หมายถึงจะเจอคู่แท้ จะเจอคู่คนที่ใช่ เข้ามาเยียวยาจิตใจทำให้คุณเนี่ยไปต่อได้ เป็นคู่บุญบารมีของคุณค่ะนะคะ แถมที่สำคัญดูดีดูสวยดูหล่อดูแพง ดูเป็นคนที่ดีกว่าคนที่ผ่านมาแน่นอน หรือถ้าใครมีดีอยู่แล้ว คนของเราดีอยู่แล้ว บอกเลยจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ช่วยกันทำมาหากินเตรียมกอบโกยรับทรัพย์รับสิ่งดีๆนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะแม่หมอขออวยพรนะคะ เร่งทำบุญเลยค่ะ อย่ามัวแต่ระแวงระวังหรือมัวแต่กลัว กลัวไม่อยากจะก้าวไปข้างหน้าหรือมันก้าวไปไม่ได้ บอกเลยให้รีบ รีบทำค่ะ คุณจะเจอ สิ่งที่ดีการเงินการงานเร่งทำบุญค่ะนะคะ อย่ามัวแต่คิดเรื่องเก่าๆในอดีต อย่ามัวแต่ระแวดระวัง เพราะว่าคุณเจอแล้ว เห็นคลิปนี้กดยินยอมรับคำทำนาย กดยินยอมรับว่าคลิปนี้ดวงนี้คือดวงของคุณ สาธุสาธุสาธุ3ครั้งนะคะ ขอให้เป็นดวงของคุณ และจงเจอสิ่งที่ดี เงินงานความรักคู่ชีวิต ไปอยู่กันยาวๆไปเลยค่ะ วันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปวันนี้ กดหัวใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป เลื่อนฟีดนี้เจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เปิดมาสุ่ม random อย่างที่เห็นใครเห็นคลิปนี้โชคดีค่ะ แชร์บอกต่อเพื่อเป็นบุญเป็นสะพานบุญกดติดตามแม่หมอไว้นะคะมีดูดวงฟรีนะคะตามนี้เลยแม่หมอแพรวโหราพยากรณ์นะคะในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดนะคะแม่หมอแพรวโหราพยากรณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ